สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ วันเดินทาง มื้ออื่น พ้อกันครับ ตลาดวิ่งสู่ฟัด จังหวัดชลบุรีครับ เอาของลงเรียงใหม่ครับ สิได้ ล้างรถ ดูดกลิ่น ดูดฝุ่น มื้ออื่นเดินทางแต่เช้าครับ มื้อนี้บ่ทันได้ไปครับ ห้าร้อยกิโล ห้าร้อยสิบโล จาก จากบ้านครับ จับ จับจากบ้าน เดี๋ยวสิเอาไปล้างอยู่ดอก บ่บ่บ่ต้องปัดดอก
เอาเดี๋ยวไปล้าง
เอาแต่ของออกครับเดี๋ยว
ที่ไปตอนไหน
ไปเดี๋ยวนี้แหละ ดูดฝุ่น พักผ่อนหนึ่งวันครับ พักผ่อนเต็มที่แล้วครับมื้อนี้ มื้อแลงอีกคืนหนึ่ง เอากุญแจมานี่ ไปดูดกลิ่นออกก่อน
เขาเจ้าสิจะมอง
ฮะ
มองดูกินนะคะ
บ่มันอันนั้น อันหางนกมันหล่นลงมาเต็มหมดเลยมั้ง พี่ฟัง
นี่นะ ขยะ
หล่นลงมาจากหลังคา พี่
สามเทื่อสี่เทื่อแล้วได้ลุง นี่เทื่อที่สี่เลยได้นี่
เบิดแล้วทั้งหลังคา
แยกกันมาอีก
เดี๋ยวจะได้ได้เอารถไปล้างครับ เอาไฟจูดก็ได้ตั่ว เอาไฟเผามันบัดห่ามันเป็นไร่เป็นหยัง รังนก หล่นมาจากหลังคาครับ เอาไว้นี่ล่ะค่อยเรียงใหม่บ่
บ่ล่ะสิจัดใหม่
บ่
สิเอาขึ้นไปพับแล้วอันนี้สิไล่
ไปรอบนี้ก็ถึงวันที่สิบเอ็ดครับ สิบมื้อ เก้ามื้อ วันที่สิบสองก็สิได้อวยมา ทางงานอยู่ศรีสะเกษครับ โคกจาน อุทุมพรพิสัย
เอาห้างนกก็ตกลงมา
มันหล่นลงมาจากหลังคาบ่ครับ
มันหลายเนาะ ก็เลยบ่ได้
บรรยากาศร้อนแหน่จักหน่อยครับ
เขาคือว่ามาเอากระเป๋าไปค่ะ
ฮะ บ่สิเอารถไปล้างอยู่ บ่ต้องอันนี้ดอก สิไปล้าง
เอาแต่ห้างหน่อยห้างใหญ่ก็แล้วก็
ไปล้างอยู่ร้านให้เขาดูด
มันตกสองมือตกสองมือตกตักแป๊บเดียวมันก็เอามาเลย
ไม่ถ่ายมันมีตูมันอยู่ปะ
มันเห็นรัง
นี่มีหัวไข่อยู่
ไม่เห็นอีหยังอยู่พับผ้าได้ปะนี่
เตรียม
ว่าสิพับผ้ามันสิบ่ได้อันนั้นอยู่
เตรียมไว้แต่ยามกลางคืนครับ มื้ออื่นเช้าก็
ออกไปเลย
ใส่รถไว้ มื้ออื่นเช้าก็เตรียมออกเดินทางแต่เช้าครับ พ้อกับพี่น้องทางตลาดวิ่งสู้ฟัด อมตะนครครับ
สู่ฟัด
ตำบลพานทอง
เราเคย เราเคยไปบ่
ตำบล แถวบ้านเก่าแม่นบ่ ใกล้ใกล้กัน บ้านเก่าพานทอง
วิ่งสู้ฟัด
ก็สิบ่อยู่ใกล้ใกล้ตลาด แถวแยกแถวบ้านเก่าทางหยังนั่นบ่ เขตเดียวกัน แล้วก็รอบนี้ก็
เขามีเสือไปขายแล้วเด้อจ้ะ
มี มีชลบุรี ระยอง สระบุรี สุพรรณบุรีครับ เป็นรอบนอกครับ บ่ได้เข้ากรุงเทพครับรอบนี้
กรุงเทพเขาบ่ทันได้
เสื้อ เสื้อมี เสื้อมีอยู่แม่นบ่
มีอยู่จ้ะ
เสื้อมีครับ หน้างานมีเสื้อ กรุงเทพบ่มีคิวครับ รอบนี้ มีแต่รอบนอก
ผู้เฒ่า
แล้วก็ยังกิน เป็นคนใส่ผีแต่ยังว่าผู้เฒ่าอยู่
เอาโอ้กันมันบ่เป็นเหลืองๆมันเป็นเหลือง
ว่าน บ่ลงคลิปบ่ได้ครับ YouTube มีปัญหาถ่ายคลิปไว้บ่ได้ลงเลยเมื่อวาน
เราต้องเอารถอันนี้ไปจอดไว้ไหนถึงจะดู
กดเข้าโฆษณาบ่ได้เลยครับ
แล้วมันสตาร์ทติดเลย โอ้ยิง
หืม
รถคันน้อยบ่ติดดอก ต้อง
บ้า
ต้องสตาร์ทโดนโดนพู้นแหล้ว มันบ่ได้สตาร์ทโดน รังนกหล่นครับ หล่นลงมาจากหลังคา
ไม่ได้เอาน้ำล้างแล้วเขาก็ลืม
ต้องหาซื้อ ซื้อเหยี่ยวปลอมมาไว้
อันดิเครื่องหัวค่ะไปซื้อทานมาใส่
บ่ ทางเทิงหลังคาอันหนึ่ง หม้อง หม้องมันมาหลายหลาย
ก็อยู่ดอกมันคงไปย่านย่านมือสองมือเช้าค่ะ
มัน มันแนมเบิ่งแล้วมันว่าแต่ของบ่แม่นของจริงมันก็เซา
ว่าแรกๆอันอันนั้นบ่มาได้อมองถ้าเอาอันนั้นใส่เอาทานใส่มันสิบิน มันบ่ได้ใส่ทาน มันก็บ่ได้มาได้แล้วทั้งบันไดที่ที่
บันไดบ่มาเดะล่ะนี่ปกติมันขี่ขี่ลงนี่
มันเช่ามาแล้วอันนี้มันต้องสั่งในอันนั้นคุณสั่งใน TikTok คุณสั่งมาเมื่อสองตัวเฮือนกับคุณ
แก้ปัญหาครับ นกหลาย
นกหลายเอาอันนี้มาห้อยบ่
อันนี้มาหอยมันย้านเดะ
ป้าสั่งอันนี้มาร้อยร้อยแปดสิบเก้าบาทได้บ่
มันนึกว่าเป็นเหยี่ยวเดะ นกมันย้านเดะ
ถ้าใส่ทานมันสิบิน มันบ่มีทานทานเบิด
โอ๊ย มันก็สิบินเบิดมื้อเบิดวันมันก็สิเบิดถ่าน
เรื่องบินเรื่องห้อง
ร้องเบิดคืนมันก็เบิดถ่านตั่ว
บ่เฮาเปิดแต่แต่พอมันมาส่งมา ตากระแดงพอมันคือ
รู้ว่ามันมาตอนใด
มื้อแลงพ้อ
อุ้งอิง
มื้ออื่นครับ
คือตากระแดง
บ่แม่นมื้อแลง <laughs> มื้อแลงบ่ จักสิมีกิจกรรมหยังบ่รู้ครับ แต่ว่ามื้ออื่นพ้อกันตลาดวิ่งซูฟัดครับ อมตะนคร ตำบลบ้านเก่าพานทอง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ